วันนี้ชวนทำตำเกาเหลาทะเลค่ะ อร่อยแซ่บๆวิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำกุ้งลงไปลวกให้สุก 15 วินาทีนะคะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ เราลวกปลาหมึกต่อเลยค่ะ ใช้เวลา 15 วินาทีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้เหมือนกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการตำค่ะ ใส่พริกแห้งค่ะ ความเผ็ดก็ตามที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตามด้วยพริกสดค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำปลาร้าประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว ตามด้วยมะเขือค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็มะเขือส้ม เพิ่มรสชาติและความเปรี้ยว และเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นเราเติมกุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ปลาหมึก จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราไม่ต้องตำแล้วนะคะ เดี๋ยวเนื้อกุ้งเขาจะเละค่ะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ รับรองแซ่บนัวอร่อยมากเลยค่ะ ดูสิคะหน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบความเผ็ดมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มพริกเพิ่มความเผ็ดได้เลยนะคะ จะทานคู่กับขนมจีนหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆก็แซ่บอร่อยเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ